ขอบคุณพี่ชายที่มารับงานคนป่วยครับ
โอเค
ฟันหล่อด้วยฟันหล่อรถชน ขอบคุณพี่ศรีทนครับ
โอเคจ้า
ครับเรียบร้อย
หายเร็วๆนะ
ครับ
โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วฟาดเคราะห์
ไง วาดไม่สวยกราบขอโทษนะครับพี่ชาย
โอเคชอบ
ครับขับรถดีๆนะครับ
ถ้า พี่มีรูปที่ล้างแล้วที่อัดอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ถูกใจไม่ธรรมชาติไม่เหมือนรูปวาดรูปวาดพี่รู้สึกว่า ไม่ต้องให้มันเหมือนมากให้มันดูออกว่าเป็นรูปภาพอย่างเงี้ย
มีกลิ่นไอของลายเส้นนะครับ
ใช่พี่เป็นคนที่ชอบ
ครับ
ชอบของ คือชอบแบบเนี้ย
ครับ
โอเคเนอะให้หายเร็วๆนะโอเค
ก็คือ ไปเที่ยวกันให้สนุกครับขับรถกันดีครับพระคุ้มครองครับขอบคุณครับ <laughs> จบงานครับคือสวนหาดเก้าเหรียญอันนี้ก็ร้านนะ ร้านเมย์ทั้งแถบเลยครับ ดูเขา โอเคครับขอบคุณพี่ชายที่มารับงานคนป่วยครับไปแล้ว โอ้ หลังผม